จากดินแดนอีเจียนที่รุ่งโรจน์กรีซได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นแผ่นดินแห่งเทพเจ้า เทือกเขาโอลิมปัสกลายเป็นศูนย์รวมแห่งตำนานและมนุษย์เริ่มตั้งคำถามถึงธรรมชาติและชีวิต ซุสเทพแห่งสายฟ้า และเหล่าเทพแห่งโอลิมปัส คือหัวใจของความเชื่อ พวกเขาคือแบบจำลองของมนุษย์ ทั้งรักโลภโกรธและกล้าหาญ ขณะโลกยังอยู่ในความมืดมนุษย์ ในเอเธนส์กลับเริ่มตั้งคำถามว่าอำนาจควรเป็นของใคร ประชาธิปไตยจึงถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก สปาร์ตาเมืองแห่งระเบียบและเกียรติ ชายทุกคนคือทหารหญิง ทุกคนคือผู้ให้กำเนิดนักรบ พวกเขาเชื่อว่าชีวิตมีค่าเมื่อได้ตายในสนามรบ แต่ความรุ่งเรืองมาพร้อมภัยเมื่อมหาอำนาจเปอร์เซียยกทัพมารุกราน กรีกต้องรวมใจต่อสู้ และชัยชนะในสงครามมาราธอนได้กลายเป็นตำนานแห่งความกล้า ในยุคทองของเอเธนส์กรีกไม่ได้ยิ่งใหญ่เพียง สงคราม แต่ยังสร้างรากฐานของศิลปะปรัชญา และวิทยาศาสตร์ที่โลกยังคงใช้มาจนทุกวันนี้ นี่คือยุคแห่งแสงแห่งปัญญา เมื่อมนุษย์เริ่มมองขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วหันกลับมามองตัวเอง อารยธรรมกรีกจึงไม่ได้เป็นเพียงอดีต แต่เป็นจิตวิญญาณที่ยังไม่ดับสูญ